รัฐไปเจอมันหัวผักกาดนะ ที่ร้านแขกนะ เนี่ยค่ะหัวใหญ่ๆได้มาทั้งหมด5โลกว่านะ โลละ3ออย70เซนต์ เนี่ยค่ะ4หัวโลนะคะ แบบนี้3หัวโลนะ หัวเบ้อเร่อเลยค่ะ แล้วก็เลยได้ มะนาวมาด้วย เอามาหมดเลยนะเอามาหมดตะกร้าเขาเลย ทั้งหมด5กิโล แล้วเราจะมาอบกัน มันหัวผักกาดค่ะ อร่อยนะคะ ลองไปซื้อหามาทานดูนะคะอร่อยค่ะ ไม่ผิดหวังเลยนะ มันหัวผักกาด ได้มะนาวมาด้วย มะนาวแขกนะมะนาวอินเดีย จะมานึ่งมันหัวผักกาดกันนะ แล้วก็จะตัดเป็นสั้นๆแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะนึ่งประมาณ20นาทีนะคะ25นาทีผ่านไปนะ สุกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เขาเย็นอย่างนี้นะคะ ปล่อยให้เขาเย็นก่อนเอาค้างไว้อย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาห่อเข้าตู้เย็น25นาทีสุกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีดมาแทงดูค่ะสุกเรียบร้อยค่ะ